ามพุ่งห้ามจับเตะต่อยได้อย่างเดียว ไปเลยเร็ว การดึงขายาวๆขายาวๆเอออย่างนี้ครับเออที่อยู่ไว้ใส่ให้เออที่ดูให้สลับแก้ การยัน control ด้วยการห้ามเตะเกียร์ ห้ามหัวเครื่อง control ด้วยแค่ออกอาวุธเคาะๆก็พอ พุ่งชกอ่ะฝึกมาแล้วไม่ใช่หรอ เออพุ่งชกไปไหน คิมเราใส่เกียร์อยู่จะไปหันหน้าหนีทำไมมองเป้าหมายด้วย ครับต่อยหน้าได้ต่อยเลยเพราะนี่มันมีเกียร์แล้วเออ อย่าจับอย่าจับอย่าจับคิมอย่าป้องกันตัวสิคิมแล้วทำไมคิมไม่ป้องกันตัวหันหน้าหนีทำไม การไปไหนคิม สวนออกอาวุธด้วยมันก็ยืนเขาตีอย่างเดียว ต่อยหน้าได้แล้วเขาไม่เจ็บแล้วมันมีเมกาแล้วเออ ป้องกันดิคิมปัดไปไหน การเตะให้เราลงไหน แค่เอานวมเอาเท้าแตะเป้าก็พอไม่จำเป็นต้องฟาดให้แรง ดูระยะด้วยดูระยะดีๆ
คินคินถอยออกคินถอยออกถอยออกต่อยแล้วถอยเข้าไปต่อยแล้วถอยออกมา
โอ้โหแบบนู้นนู้นนู้น
ดูระยะดูระยะ
ดูระยะดีๆพุ่งชกฝึกมาแล้วทีมโลกกัดเหนืออยู่แล้ว
อย่า อย่าไกลอย่าไกลเกินต่อยแล้วถอยต่อยหนึ่งสองแล้วค่อยถอยหนึ่งสองแล้วถอยออกมาหาระยะ
เหมือนที่เราชกเป้าไงเหมือนที่เราชกเป้าน่ะกิน
หนึ่งสองแล้วหาระยะ หนึ่งสองแล้วหาระยะ
ครับทำเหมือนที่เราชกเป้าอ่ะฝึกแล้วเราชกเป้าอ่ะ
ดูถ้าบน
ชกแล้วก็ออกมา
บนว่างก็ต่อยบน
อืมชกแล้วก็ออกมาเออชกแล้วก็ออกมาเออ ป้องกันตัวด้วยการอย่าวิ่งใส่อาวุธเขา
กาดต่ำแล้ว
แป๊บนึงไอ้ยังไม่ยังไม่ แป๊บนึง เดี๋ยวหลุด อย่าไปยืนแลกอาวุธเขาการป้องกันตัวด้วยไปเริ่มคุณแม่ไป
ดูเลยใครกาดต่ำโดนต่อยหน้าแน่
คิดทำเหมือนต่อยเป้าคิดทำเหมือนเวลาเราลองต่อยเป้าอย่าหันหลังอย่าหันหลังหันหน้าเขาป้องกันตัวปิดหัวปิดหัวไว้ปิดหัวไว้เออ
หาระยะหาระยะก่อนอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปรัวกัน
พุ่งชกให้เหมือนที่เราชกเป้าอ่ะเหมือนที่เราชกเป้าอ่ะเออ
หน้าโล่งๆหน้าโล่งๆอ่ะหน้าโล่งๆทั้งคู่เลยน่ะหน้าโล่งๆทั้งคู่เลยน่ะ
ปัดแล้วสวนกลับอย่าปัดแล้วเฉยปัดแล้วสวนกลับ
กินต่อยหน้าแล้วถอยต่อยหน้าแล้วถอย
ปัดแล้วสวนกลับปัดแล้วสวนกลับ
กินเข้าไปพุ่งเข้าไปต่อยหน้าแล้วถอยออกมา
กินป้องกันตัวกินป้องกันตัว กินป้องกันตัว
โอเค
ไปแก้มือไหมเคารพเคารพ ให้พักสามสิบวิอีกยกหนึ่ง เป็นตัวทีย่อย
โยย
จิมมี่ไป ไปดูขึ้นมาก่อนยังไม่ถึงเวลาเลย ไปนั่งอยู่ตรงนู้น
กาดสูงหน่อยกาดสูงหน่อยใครกาดต่ำโดนพุ่งต่อยหน้านะ
เออใช่แล้วถอยออกกินสวยแบบนั้นแหละกัดเอาบ้างเอาบ้างนิด
เออนั่นแหละถอย วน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 
อ่ากัดใช่สวยดีกัดดี
วน วนวนไม่ถอยตรงวน
วนอย่าตรงนะตกสนามแล้ววนออกไปกินวนออกไป
กินวนหลังกินวนหลัง กินวนออก
วนออก ได้อยู่ต้นโอเคดี แข็งแรงตั้งการการจะต่ำเห็นไหมถ้าการต่ำโดนเตะ
ชิวๆ control ด้วยนะ control ด้วยนะ
ดูอาวุธนะอย่ามีอารมณ์นะแค่ซ้อมนะ ออกอาวุธทีละลูกชัดๆออกแล้ว อย่าเตะพยายามอย่าเตะต่ำ เล่นตั้งแต่เอวขึ้นไป
วนซ้ายวนขวาหน่อย
ทีละลูกทีละลูกเหมือนทำต่อยเป้าทำต่อยเป้าทำต่อยเป้ากัดกันแล้วต่อยสวนก็ได้กัดเออสวนนั่นแหละเออเออดีกินป้องกันตัวครับกินป้องกันตัว อย่าหันหลังอย่าหันหลัง อ่ะโอเคไป อย่าคิดว่าอย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้เพราะว่างั้นเราป้องกันตัวไม่ได้เลยแล้วหลังเรามีจุดอันตรายด้วยต่อเร็ว ถ้าเราโดนจับขาที่เราขาออกไม่ไหวแล้วกลับมาตั้งการ์ดไว้ไปต่อเร็วกัดดีแล้วจับได้แล้วสวนเลย เออ
แล้วต่อ
ทิ้งอย่าหันหลัง ไม่เกี่ยว เอาไปต่อเร็ว ทิ้งอย่ารอครับทิ้งโดนตีตลอดเลยการคำนวณอาวุธด้วย ป้องกันตัวให้ได้นะกินป้องกันตัวดีๆ กินป้องกันแล้วสวนอย่ารับอย่างเดียวถ้ารับอย่างเดียวกัดจะตีอย่างเดียวเลย การของแน่นๆอย่ามั่ว
หน้า โอเค
อ่าดีได้แล้วถอยครับได้แล้วถอยเอาทีละลูกปลอดภัยเราไม่ต้องแลกหมัด กินเหมือนกันชิงที่ได้จังหวะตีแล้วถอยตีแล้วถอย จะได้ไม่ต้องแลกหมัดกันเราจะได้ไม่เจ็บตัวด้วยอืม อ่าชิงป้องกันครับป้องกันตัวแล้วสวนด้วย การทำแบบนั้นเห็นไหมเราก็ไม่โดนต่อยตีแล้วก็ออกตีแล้วก็ออกเอออย่างนั้นแหละคิมอย่างนั้นทำแบบการต้องคิม การ control อาวุธ คิมอย่ายอม อ่าเห็นไหมถ้าคิมบุกคิมก็ได้คิมก็บุกเหมือนกันอย่ารับไปเดียว
หนึ่งสองหน่อยหนึ่งสองหน่อย
อืมการตีคิมทำบ้างเราทำได้คิมคิมทำได้ลองดู
หินหนึ่งสองหน่อย
คิมค่ะอย่าอย่าหันหน้าหนีใช่อย่าหันหน้าหนีอย่าหันหน้าหนี
หินหนึ่งสองหน่อย
คิมเอามาคิมเอามาอย่ารออย่ารอ
หนึ่งสองหนึ่งสองระยะหนึ่งสองให้ถึง
คิมลองอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกขาเตะออกด้วยออกด้วยหมัดอย่าออกด้วยขาเขารอจับขาเราอยู่อ่ะ การทำอาวุธคิมป้องกันหัวด้วยครับการถึงมา อืมดีกินดีเบรกดีสิบวิ
กัดต่อเลยกัดต่อ
กินสวนอย่ารอเออกินอย่ารอกินอย่ารอ
กัดต่อ เท้าหน่อยเท้าหน่อย เท้าขึ้น
อืมกัดกินดี กัดดีกินเอามาโอเคไหม
โอเค เว้ย
ไอ้กัดสิบวิสิบวิไปก่อนเลย กินห้าครั้งไปเข้าถังสวน เร็ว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  ผมติดยังผมติดยัง อ่ะขอให้เที่ยงขอเอง แกะด้านหลังแกะด้านหลังเลย